สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เดี๋ยววันนี้ทีมงานกู้มัน เอานัดมาตัด เนี่ยนะครับ ตัดต้นมันออกแล้วครับ
ยิงแถวแค่แหวน
ยิง อันนี้ครับทีมงานนี่น้องนัดครับนี่ บ่เอาเล่นบ่พันมันนี่
บ่
ล่ำมันบ่เอา เอาคือบ่เอาไป
ไม่
เอา พันยังกับเอ็ม
72
ระยอง72นี่ครับมันต้นเล็กนะครับนี่ที่ มันจะครบขวบปีแล้วมั้งเนาะว่า ผมจำได้ว่าไอ้ มันน่าจะครบแล้วมั้ง ผมมาเถียวก่อนมันตุลาไหม นี่ครับ ใกล้จะขวบปีแล้วเก็บกู้ก่อนนะครับ มันเปียก ดูหัวมันครับ หัวมันก็พอดีอยู่นะ พันปะ
6 เดือน
โอ้ไม่เข้าท่า
โอ้จะมีบ่
บ่พันมันนัด
จำได้หรอเว้ย
เอา
สามัน
ว่าสู้มันจะสู้อีกแปลงหนึ่งที่เรากู้ก่อนหน้าเดือนนี้เดือน2 เดือนนี้ไม่ได้นะครับนั่นหัว
6 เดือน
ใหญ่แต่ว่าอันนั้นมันครบปีเด้
อันนั้นปีเนาะ
นี่ครับ นี่ก็จะงัดขึ้นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวก็จะใช้ เอ๊ะเอารถไถงัดบ่
ไหน
เนี่ยครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
คือ ผมรีวิวเป็นระยะแล้วล่ะครับแต่แปลงนี้คือแปลงที่ว่ารถไถเรา ยางระเบิดนะครับ เดี๋ยวจะแปะคลิปเก่าให้ดูนะครับเนี่ย ระยอง72ได้อยู่ดอกเว้ยกับพ่องามอยู่ดอกแต่ว่ามัน
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
นั่น เนี่ยนะครับ
เอาปลูกมันแรงบัดนี้เอาบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเลย
มันราคามันเป็นช่วงมันหน้าออกนะมันได้มันเลยไม่ค่อยได้ครับ2 บาท2 บาทเท่าไหร่
2 บาท 50
2 บาท 50แม่มันจะได้อีหยังบ่เป็น
เห็นป้ายอยู่
นู้นนะครับรถเราอยู่ตรงนู้นนะครับ
เห็นป้ายอยู่นนท์จำปาวันนั้นเนี่ยไอ้คู่3 บาทอัน30
ตอนนี้ใช้คนเก็บกู้ก่อนนะครับ
ไป3 บาท เราเบิ่งบ้านเขา 2 บาท
นี่เป็นไร่ของเราเองนะครับ
50ต้องขึ้นป้ายครับ
ทีมงานมีอยู่3 4กำหนดแต่งมือใดก่อนนั่น
ฮะ
เอาเมียมือใด
เอา เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวทีมงานจะไปแต่งมือใด
แต่ยังเบิ่งกัน
มุ้ยเมื่อจังเดเดี๋ยวน้องก็จะทีมงานก็จะไปแต่งงานอีกแล้วไอ้ว่าอยู่คนเดียวดีกว่ามั้ง โอ้ย ตัวโบจักดิ
ผมเอาไว้ก่อนนั่นนะ ย่านเขาเอาไปกินก่อนนั่นนะ
เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูนู่นนะครับ รถไถ เอามันก็ไถอะไรนั่น นะครับยาวลงไปนู่นนะครับ เพราะว่าผ้าถ้ามันปล่อยไปกว่านี้หัวมันจะเน่าใช่ไหมพ่อ
บ่มันบ่เน่าดอก
บ่เน่าหมองนี้บ่เน่า
แต่ว่ามัน
คือข้างล่างมันจะเน่าครับเพราะว่าฝนมาแล้วความชื้นมันมาหัวมันก็เลยจะเน่า
แต่ข้างใต้มันเน่า มันเน่าถิ่นตั้งหลาย
เราเอาออกไปแล้วนะครับมันเน่า นะครับ
โอ้ย7 ตันคุณเนาะ
เน่า7 ตันเฮือได้7 ตัน
เอา นั่นเลย
ได้7 ตัน
โอ้ 7 ตัน
นะครับ โชว์ดูนัดเพราะว่านัดไทยไอ้มันนั่นมันบ่ค่อยไอ้นั่น คลิปในพุทธมันบ่ค่อยชัดมันก็พอได้อยู่นะมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ได้อยู่ พอสมมาภาควรอยู่ นั่น ระยอง72นะครับ ดินทราย
โอ้ก็ต้องใส่ นั่นเลยเนาะมันหัวบ่ดี หัวบ่ดีจังได
นัดไว้จังไหนมันเสียวบด
<laughs>
มันว่าสองขั้นยังไงเสียวบดอยู่
นะครับบรรยากาศร่มรื่นครับก็ส่วนใหญ่ก็จะออกมาอยู่นากันแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ พอได้อยู่ ยังใช้คนอยู่นะครับเดี๋ยวรถขึ้นมาแล้วครับนู่นครับ เดี๋ยวรถก็อยู่นู่น ทำไปก่อนเดี๋ยวรถมา ไปส่งใส่กับพ่อ อ๋อส่งเสีย เมียว เอาเพิ่นรับซื้ออยู่บ่เอาเราล้านนั่น ธนรัตน์บ่รับบ่
เขาเช่าซื้อ
อ๋อ
ซื้อปั๊ม
ซื้อแค่ปาก
ร้านสีหมอกได้ซ้ำกันบ่ บ่ คือมันมีหลายร้านครับร้านที่รับซื้อนะครับ
เขาซื้อซ้ำมัน มันน่าเหนียว
อ๋อแสดงว่าร้านเท่าแก่ทำร้านสีประโค ร้านสีประโคให้ราคาดีกว่านะครับ ก็จะใช้เครื่องงัด งัดจังซี่แหละเบิ่งได้นะพี่น้องงัด ค่อยๆงัดมันเปียกมันเลยได้ แต่ปกติถ้ามันเป็นดินแข็งเนี่ยมันก็ต้องนวลนะครับไอ้รถไถส้ม เทื่อเหนียวคอมพิวเตอร์มาบันทึกน้ำได้เลยอัดไว้เงี้ย
โอ้โห อัดครับ
ฮะ
งัด
มีแต่ลุงคุณเนี่ยครับพยายามอยู่ในคลิป <laughs> กับในนัด อีก600 ชั่วโมง
อันนี้บ่กี่ไร่กี่เล่เลยนะ
เออ
แต่มัน6
นี่ครับ
เดือน 7 เดือนเนาะ6 เดือน 7 เดือน
ไว้ว่ามันขึ้น
บัดนี้ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เนาะ
บ่มันตั้งแต่ตุลาพุ่นน่ะมาเยี่ยม
บ่ดี
มาผมยังมาพอรถ
ว่าให้มันถึงตุลาบ่แม่นสิ เขามาปลูก
ลุง เออมันไม่ได้ถึงปี
ก็6 7 เดือน
อ๋อ
มันก็แม่นตัว
เข้าใจนึกว่าตุลาเร่งสิ
อันนี้ก็
ตอนนี้ผมเร่งสิเกี่ยวเขาอย่างเดียว <laughs>
เกี่ยวเขาอย่างเดียว
ตอนนี้อยากเกี่ยวเขาอย่างเดียวนะครับนี่พระเอกประจำช่องลุง เดี๋ยวจะตัดภาพไปดูรถ
งานมึงเอามีดกูออกมาไป
ครับ
บ่เอามา
โอ้นี่ดิ
เอาอัน
นะครับก็เป็นไปด้วยดีนะครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ